ทีมอะไร ตรงกลางลูก
ในธีมมังกรกระจกค่ะ สี่สิบแปด
เออ
เมตร ใช่
ไม่ต้องวิ่งแล้วค่ะพี่
อืมวันนี้ชุดมันเป็นยังไงบ้างกระบวนการการแต่งตัวกว่าจะได้ออกมาเป็นวันนี้
ก็มีช่างสไตลิสต์ส่วนตัวพี่อัพค่ะ ช่วยทำให้ แล้วก็ประโคมกันหมดเลย ก็คือคร่าวๆอยากได้ที่เป็นมังกรเงิน
อา
ใช่ ต้อนรับตรุษจีนปีใหม่อะไรอย่างงี้
ตัวเองในลุค
Feel วันนี้เหมือน
ใช่
นี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แบบว่าตัวเองเหมือนเป็นนางพญาไหมคะ
รู้สึกค่ะรู้สึกรู้สึก
เออ feel
รู้สึกใช่ inner ได้
inner มันได้
แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเปิดงานให้วันตรุษจีนเนาะ แล้วก็มังกรเงินก็บอกว่าเหมือนสะท้อนสิ่งชั่วร้ายออกไปด้วยอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็เยี่ยมยอดค่ะ
เคยแต่งแบบนี้มาก่อนไหมเนเน่
ไม่เคยเลยค่ะ
ที่ครั้งแรกที่ที่ได้แต่ง
ใช่ๆปกติจะแต่งเป็นแบบ เอ่อ ชุดจีนโบราณไปเลย อะไรอย่างงี้ ใช่
วันนี้น้ำหนักที่ศีรษะยังไงบ้าง
ประมาณหลายโลอยู่ ที่จริงๆเมื่อกี้ก็จะบอกว่า วันนี้ไม่ได้หวัดดีสวยๆ เพราะว่าหัวหนัก
อา
น่าจะเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยใส่มา
ใช่ ๆ ๆ ก็สมกับวันปีใหม่ เออ
อา
ซีรีส์จีนสักเรื่องไหมคะได้อยู่นะชุดทรงเนี้ย
<chuckles> ใช่ ๆ ได้
ที่ที่ต้องอยู่เมืองจีนเราแต่งเต็มขนาดนี้มาหรือว่า
มีได้ไหมเคยได้ใส่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เออได้
เออ
ใช่
มาแต่งที่เมืองไทย
ใช่ ได้มาแต่เมืองไทย
เอออย่างงานวันนี้มีอะไรบ้างนอกจากเราจะมาเป็นแบบว่าตัวแม่แล้วเรามีกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ดีแล้ว ก็งานจะจัดถึงวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็จะมีโชว์ตลอดทุกวัน ทุกวันให้มาดูกัน แล้วก็สามารถไปเขียนคำอวยพรได้ที่ต้นส้มทางนั้นค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ข้างในมี market ให้ทานอาหารอะไรใดๆ
ให้เราอวยพรเป็นภาษาจีนและแปลเป็นไทยให้พี่ด้วยลูก
ใช่
ทีเดียวเบ็ดเสร็จเบ็ดเอออ่ะเริ่มจาก
呃，Hello，大家好，我叫 เนเน่，呃，祝大家新年快乐，然后身体健康，嗯，然后多多发财。เออ
อ่ะ
ค่ะ ก็พูดไปเมื่อกี้แปลว่า สวัสดีนะคะ เนเน่นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้วันตรุษจีนวันปีใหม่นี้ เอ่อ พี่ๆมีความสุขมาก แล้วก็ร่างกายแข็งแรงค่ะ
อ่า
วันนี้เป็นวันดีของเนเน่ด้วย
ใช่ๆ ปีนี้ปีดีของหนู
อ้า
เออ
ปัง
เออไม่
ว
เลย
หมอดูบอก
เอามาเขาแจ้งให้ทราบว่ายังไง
อ๋อหมอดูบอก
หมอดู
เขาจะ
ใช่
ทักว่าไงบ้างคะ
หมอดูทักว่าไงบ้างเนเน่
เขาแจ้งยังไงบ้าง
หมอดูว่าไง
ไม่เขาเขา เขา เขาเดามาตั้งแต่เมื่อแบบเมื่อห้าปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออช่วง ช่วงอายุยี่สิบเจ็ดหนูจะเป็นปีรุ่งหนูเออ
อ่า
แล้วหนูก็นั่งนับ นั่งนับตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเมื่อไหร่จะถึงยี่สิบเจ็ดนาทีปีนี้
ซึ่งไม่เชื่อเลยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
เชื่อค่ะพี่
เอาเหรอ
<chuckles> เชื่อ เชื่อ
แล้ว
ย้อน
ก็คือ
พอพอ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาทักว่าอะไร
พอยี่สิบเจ็ดจริงๆแล้วเป็นไง
ฮะ
พอเป็นยี่สิบเจ็ดจริงๆแล้วเป็นไงรุ่งจริงไหมอย่างที่เขาทักไหม
ยังไม่ยี่สิบเจ็ดเลยใจเย็นก่อนมิถุนา
อ๋อเหรอ
ไม่ตอนย้อนกลับไปตอนนั้นเขาทักเขาทักว่าอะไรบ้าง
เขาทักว่ายังไง
เขาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีทองหนู แบบว่างานจะเยอะอะไรเรื่องแบบว่าเรื่องร้ายๆแย่ๆอะไรจะผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นใช่
แล้วเรารู้สึกไหมว่า
อืมแต่
เอ้ย มันเริ่มเป็นจริงตามที่หมอดู
อืม
รู้สึกตั้งแต่ได้ใส่ชุดนี้
อ๋ออ๋อพลังมันมา
สะท้อน สะท้อน
อา
แย่ๆออกไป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 
อา ๆ ๆสะท้อน
อ่า
ๆ
ใช่
แต่ก็คือเห็นว่าเมื่อกี้บอกว่าคิวงานก็คือแน่นเอียดแล้วเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันได้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะ
พร้อมทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
พร้อมทำงาน
อ๋อพร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
คิว รับได้อีก
ได้อีกค่ะ
เรื่องของคิวนี่เขาจองข้ามปีกันหรือเปล่าคะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะ
โอ้โห
ยังได้อยู่
ยังยังมีคิวได้อยู่
พฤษภาเมษายังว่างเลยค่ะ
ติดต่อเข้ามา คือติดต่อเข้ามาได้อยู่
แต่
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าจะจองข้ามปีหน้าไงจองได้ไหมคุณ
ตรุษจีนปีหน้าไหม
จองทำได้ค่ะได้ค่ะได้
เออ
เออ
จะสิบปีหน้าก็ได้
เออจริงๆคืออันนี้คือเป็นการ
เออ
comeback กลับมา ในนี่ของเนเน่เลยมั้ย
เอ่อด้วยนะ
กับการกับการทำงาน
เออเออ
ด้วยนะด้วยนะคะด้วยด้วยที่หนูมาทำผลงานอะไรใดๆมันเป็นอิสระมาก
ที่เมืองไทย
อืมอืมอืม
ขึ้นใช่ก็ดีค่ะเปิดต้นปีที่ดี
อา เมื่อกี้เมื่อ
แสดง
อ่า
เช้าเพิ่งปล่อยเพลงนี่
ว่าหลัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง ทำไมเลือกวันนี้มันเป็นวันดีหรือยังไงเนเน่
มูมาแล้วเหมือนกัน
อ
แล้ว
๋อ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ดูไว้แล้วเหรอว่าต้องปล่อยวันนี้
คือหมอบอกว่าวันดีๆต้องปล่อยเพลงวันนี้
ใช่เขาเขาบอกเขาบอกหนูว่าต้องปล่อยตามวันเอ่อตามคลอดบุตรอะเหมือนเราปล่อย
อ๋อ
คอยบุญ
ปล่อยลูก
อ๋อคลอดบุตร
อ๋ออ๋อ
ตามเลิกษ์
ตามฤกษ์ใช่ใช่แล้วเขาทีนี้เขาบอกว่าให้ไปดูวันไหนของหนูวันนี้พอดีเลยค่ะ
ตามฤกษ์เออ
กี่โมงกี่โมง
กี่โมงเออมีไหม
เมื่อเช้าเปิดเปิดเปิดไปเก้าโมงเก้านี่ก็มูเหมือนกัน <laughs> ที่เราเดินสายกันมู
อ๋อ มีแบบเลข เลขนาทีเลขวินาทีเลยไหม
หนูไม่ได้มูหนักอะไรอย่างงี้เราแบบไม่ได้ซื้อของอะไร
โอ้ที่พูดมา
ยังไม่
ไม่ไม่แต่หนูไม่ได้ไม่ได้ไปถึงขนาดซื้อของอะไรอย่างงี้เราแบบโอเคฟังมาโอเคโอเคอ่ะลองเชื่อบ้างก็ได้ให้ปล่อยวันนี้ใช่ไหมอ่ะปล่อยวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อา อา
อ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ได้เช็คหรือ
ใช่
ติดเทรนด์ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ยังว่า
ก็ดีนะคะก็โอเคใช่
เดี๋ยวพี่เช็คให้ว่ากี่วิวแล้ว
อา
เออเออเออ
ฟีดแบ็กดีมากนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าคนรอบข้างเราค่อน
เมื่อเช้าขึ้น Trend Twitter อยู่
คนรอบข้างเรา spoil ในเรื่องของการมูเหรอครับคุณเน
น่าจะไม่น่าคนรอบข้างน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากหนู
โอ้โหก็เราเราคือตัวแม่สิคุณ
<laughs> ใช่ ตัวแม่ใช่
เออ
เปลี่ยนเบอร์สองเบอร์แล้วปีนี้
อ๋อ
ใช่
<chuckles>
หนูไม่ได้ขอแต่คือเหมือนเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีเราก็เชื่อเขาว่าเปลี่ยนหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าแบบ
อ่ะแล้วมันเห็นผลมะพอเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเห็นผลนะ
โอ้
เฮ้ยเห็นผลจริง
แต่จริงๆเราไม่ได้งมงายขนาดมันหน้าเราไม่ใช่
ไม่หนูไม่ได้งมงาย
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่เข้าใจโอเคเออ
ไม่เลยไม่เลย
แต่แค่เป็นเจ้าแม่
คือคือเขาบอกว่ามันดีเราก็เลยลอง
เชื่อ
ก็ไม่เสียหาย
เพื่อความ
ใช่
สบายใจ
เออ
ก็เสียหายนิดนึง
อา
อ่า แล้วอย่างปีนี้มันทำอะไรมาบ้างที่เขาแนะนำมาแล้วทำให้แบบว่า
ถ้าเอออะไรไปแล้วบ้างที่เปลี่ยน
เปลี่ยนเบอร์
อา
หนึ่ง
เบอร์ว่าเบอร์หนูเป็นเบอร์มังกรต้องใช้เบอร์มังกรแบบเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แบบตุ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ่าเนี่ยแฟนคลับได้แล้วสามตัวตอนนี้
อา เจ็ด
เออ
<laughs>
อะไรประมาณนั้น
อ
เอ
ใช
า
แล้ว
่
อ
มีอะไรที่เขาทักแล้วเราจะต้องเปลี่ยนอีกไหม
หลังจากนี้
หลังจากนี้
ก่อนเข้าสู่
เขาบอกทักมีแต่จะดีขึ้นจะดีขึ้นจะดีขึ้นใช่ใช่ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นรอดูเลยนะกัน
เอ
<laughs> รอดูเหมือนกัน
อมีมีมีอะไรห้ามบ้างไหม มีอะไรห้ามบ้างไหม?
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีห้ามเลยค่ะ
นอกจากทักว่าจะปังแล้วมีไปเสริมหรือไปเติมอะไรไหมครับแบบว่าให้มันปังกว่าเดิม
ห้ามเลย
หนูเพิ่งคุยกับใครไปศิลปินเพื่อนเพื่อนผู้ชายไปเองว่าแบบว่าเราเป็นคนเข้าคลินิกคือครึ่งปีครั้งคือเข้าไปทำเธอใหม่อย่างเดียวอะแต่แบบเดี๋ยวนี้ศิศิลปินพวกเพื่อนผู้ชาย
อา
ไปฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเออเดี๋ยว
ไปเติมไปเติม
ไปเติมไปเติมไปเติม ก็เดี๋ยวอาจจะหาเวลาไปเติม
ไม่แต่ที่ที่ที่เขาถามหมายความว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเนเน่เนเน่ตรงไหน
ไปไปมูไปมู
ไปเติมความมูนะไม่ได้
ไปทำ
เอาไปเติม
ไปเติมความ
พิธี
เขาว่าดีหนูก็ว่าดี
สวย
อ่าเอ้ยเราไปเติมอะไรหน้าเราก็ดูแบบเป๊ะหมดแล้วนะ
เออเราไม่เติมอะไรแล้วอ่ะ
ไม่รู้ก็เขาบอกว่าดีก็เลยไป
แต่เราไม่เราไม่เคยไปทำพิธีที่เกี่ยวกับมูที่จะแปะทองแปะทองไม่เคยไปขนาด
ดี ไม่เคยหนูไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราไม่
แล้วมีคน
นั้นนะ
ขนาดนั้น
แนะนำไหม
ค่ะ
เริ่มมีคนแนะนำไหมว่าเออไปลงนะไปแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้จักไหม
อ่า
ทำหน้ามันช่วยมูเหรอพี่
อ๋อไม่ไม่อัน
ไม่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
นี้หมายถึงว่าไปสำนักไปทำ
อ๋อ
ลงหน้าหน้าทองแปะทองเพิ่ม
แบบทำทำพิธีเกี่ยวกับแบบเออให้
เออมา
อ๋อแต่อันนี้ก็คือเราจะไปเติม
ไม่เกี่ยว แยกเรื่องก่อน
แยกเรื่องเออ
อ่ะ
แยกเรื่องก่อน
เดี๋ยวต้องแยกเรื่องก่อนเดี๋ยวต้องแยกเรื่องก่อน
มูก็มูทำหน้าทำหน้า
เอาคลินิกก่อนคลินิกก็คือเราจะ ที่เมื่อกี้บอกว่าเขาแนะนำให้เราไปนู่นนี่นั่นอ่ะ
ไปเสริมเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ เขาแค่บอกมาเฉยๆว่าลองไปทำอันนู้นทำอันนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพิ่มความสวยเฉย
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงเบ้าหน้าเราก็สวยอยู่แล้วหนูจะเติมอะไรลูก
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ไม่แต่คือ
อ๋อปีนี้เป็นปีทองหนูค่ะ
อ่าแต่เราก็ perfect มากแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วส่วนตัวอยากทำอะไรเพิ่มไหมครับ
หน้าเหรอคะ
หมายถึงว่าเออหน้าหน้าหน้า
คือเราหนูว่าไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่อยากเข้าคลินิกนะ แต่แบบเหมือนเรายังไม่รู้เราจะไปทำอะไรอะ
อ่า
เพราะสวยแล้ว
อะไรยังไง
เออ
ไม่ใช่มันมันไม่รู้จริงๆมันจะไปทำอะไรอะไรเงี้ย
แต่เราเราดูแลผิวพรรณยังไงบำรุงผิวยังไงอ่ะ
ต้องอ๋อมาร์กหน้าเช้าเย็นค่ะใช่
อ๋อเช้าเย็นเลยเหรอ
ไม่ดีไม่บอกว่าดื่มน้ำ
เลย
ดื่มน้ำไม่ช่วย
<laughs> ทำไมเราเคยลองเราเคยลองแล้วเหรอ
เคยเคยเคย
มันได้ผลไหมดื่มนะ
ไม่ไม่ได้ผล
ๆดื่มวันละกี่ลิตรตอนนั้น
วันละเจ็ดแก้วไม่ได้เหรอ
หนูพูดเลยนะนี่หนูแชร์ทิปทิปหลักๆเลยนะที่หนังหน้าดีแบบไม่เข้าคลินิกครึ่งปีเนี่ยคือซื้อครีมแพงๆค่ะ
อ่า อ่า
อ่
อ๋อ
ซื้อครีมแพงๆใช้
า
หนังหน้าดีพวกครีมแพงอย่างนี้
ไม่ ไม่เสียหายใช่ แล้วก
ผู้จัด็การดูหน้าผู้จัดการด้วย
มาร์ค
เบาลง โอ้
อ๋อ
อ๋อแต่ครีมปกติต้องให้เหมาะกับผิวหน้าเราใช่ไหม
นึกว่า
อ่าต้องครีมที่เหมาะกับเรา
ใช่ก็ต้องเหมาะกับผิวหน้าเราด้วยใช่
อ่าถามถึงงานปีนี้ว่าหนูจะอยู่ที่ไทยเป็นหลักเลยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีถ้ามีงานที่จีนก็จะบินไปที่จีนค่ะ เช่นตอนประมาณเดือนสามเดือนสี่น่าจะมีไปเล่น festival ที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คือบินไปแต่ละครั้งนี่ก็ต้องแบบบินยาวหน่อยว่าไปไปอยู่โน่นยาวหน่อยหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะ ไปทำงานแล้วก็กลับเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่า base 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 ก็คือที่ไทย
จะ ปีนี้จะมาปักฐานที่ไทยแน่นอนแล้ว
ใช่ใช่ด้วยอะไรหลายอย่างมันสะดวกสบายกว่า
อ่า
ไม่มีค่ะ ใช่ยังไม่มี
มีงานเพลงอย่างเดียว
มีงานเพลงอย่างเดียวกับพวกงานอื่นๆใด
อ่ะแต่
อ่ะไม่ไม่พี่ถามเรื่องงานเพลงอ่ะที่ปล่อยไปมันเพลงเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ๆ ชื่อเพลง All to Myself ค่ะ ก็ตามชื่ออยากให้เธอเป็นของฉันคนเดียว
อ่า
โอ้โห
แต่งเองอีกไหมคะ
แต่งเองแต่งเอง
แต่งเองค่ะแต่งเองแต่งเองแต่งเองใช่
เบสเบสพาเบสออสตอรี่
คิดว่าจะ
เอ่อจินตนาการ
อ๋อนึกว่ามาจาก
ใช
มัน
ชีวิต
คิดว่า
่
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
จะปังจะปังเท่าเพลงแรกไหม
หนูไม่แน่ใจเลยอะไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวจะทำ เอ็ม วี ปล่อย เอ็ม วี มาต่อเดือนสี่ประมาณนี้ค่ะ ใช่
บอกคุณแต่งตอนเครื่องจะ landing
ใช่
อ่า ที่มาเป็นไงคะณตอนนั้น
คือหนูพยายามจะแต่งเพลงที่เป็นแนวแบบ Mariah Carey แบบ without you
ใช้
I live in
ใช้พลังใช้พลังพ่นไฟ
คือแบบว่ารักฉันจะไม่มีวันตายรักเธอจนหมดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปเค้นอยู่ตั้งนานมาก
อ่า
จะทำให้มันให้มันกลายเป็นแบบ I can't live มันไม่ได้ไง
อา
แล้วมันออกมาเป็น
แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ You're so pretty
อ้าว
อา อ้าว จากพลังยิ่งใหญ่เบาเลย
Just like a guy from the magazine อะไร
นะ
<laughs> แต่มันก็เป็นเพลงรักเหมือนกันประมาณนั้นค่ะ
เออ
พระเอกพระเอก
ก็
เอ็ม วี เพลงที่แล้วก็คือสร้างเป็นไวรัลไปแล้วเพลงนี้มองใครไว้คะ
ใช่ น่าจะมองเป็นนอกวงการไปเลยค่ะ แต่ว่าลุคใช่อย่างที่เราหวังอะไรอย่างงี้ แต่ก็มูแล้วเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวมูอีกแล้ว
โอ้ยพระเอกเอ็ม
เรื่องเรื่องจากอะไรเรื่องจากอะไรโง่เฮง
วี เลยเหรอลูก
เลือกพระเอกจากอะไร?
หรือว่าวันเดือนปีเกิด
พระเอกคนเก่าพี่แน็กกับหนูก็มู
อา
แบบว่าเอาพี่แน็กมาเล่นจะดีไหมอะไร
อ๋อ
อา
<laughs> ใช่ก็เลยบอกกับที่ชอบชื่นชอบเขาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อ่าแล้วแล้วคนนี้ต้องมูยังไงหมายถึงว่า
เออ
ไม่เราบางทีเราจะมีสองตัวเลือกไงแล้วเราเลือกไม่ถูก เราก็จะมีเราก็จะมีซ้ายขวาให้เขาดูว่าพี่ซ้ายขวาไหนเดียวกันใช่
อืม
อ๋อเรามี choice ให้เขาให้หมอดูเลือกเลยว่า
อะไรประมาณ
choice ไหนที่มันจะส่งเสริมเรา
ใช่ใช่แบบตรงกับใจเราหรือเปล่า
ซึ่งหมอดูคนนี้ดูให้เราละแม่นทุกอย่างเลยใช่ไหมที่ผ่านมา
อ๋อ
โอ้ใช่ใช่ดูตั้งแต่หนูห้าปีที่
ขอเบอร์หน่อย
ขอขอเบอร์
แล้ว
ขอเบอร์หมอดูเลยนะล่าสุด
ขอเบอร์หน่อย
<laughs> ใช่ดูตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
โอ้โฮเออ
อ๋อคือคนนี้เหรอ
คนนี้ คนเดิม
ใช่
ถ้าต่อไปเป็นแฮชแท็กเนเน่สายมูทำไงอะ
เอาเลย
ได้
เออเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
จบ
อย่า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 เสียทรัพย์จนเกินกำลัง
อา
อ่า เออ
อะอางั้นถามต่อเรื่องรายการช่วง
ใช่
ๆ หน่อยนะ
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้าง ช่วง ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วยังไง?
feedback ดีอยู่นะ
สนุกสนาน
อะฮะ
อ่า
สนุกสนานแบบสนุกสนานเลย
มันลำบากกับการสื่อสารไหมกับ mentor แต่ละคนมันยากไหมเพราะแต่ละคนก็คือเหมือนแบบ คนละภาษากันไปหมดเลย
ด้วยที่พวกเราน่าจะพูดได้หลายภาษาอยู่แล้ว แต่ที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือพี่แจ๊คพี่แจ๊คไม่
อ่า
get มุกไทย
อ่า
ก็คือมุกไทยบ้านเรามันสนุกที่ภาษาไทยมันสนุกค่ะ
อ๋อ
อ่า
อา
ถ้าได้ตามในรายการต่อตอน อี พี ต่อๆมามันจะสนุกมากเพราะว่าภาษาภาษาไทยมันดิ้นได้อะ
อืม
ใช่แต่บางภาษามันเล่นไม่ได้เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พี่แจ๊คพี่แจ๊คเขาก็จะงงนิดหน่อยอะไร
อ่า
ต้องคอย
อย่างงี้
อ่า
แปลให้เขาฟังไหมคะต้องอธิบายความหมาย
ก็ไม่รู้จะแปลยังไงเหมือนกันพี่เวลาเขาเล่นมุกมา
หรือว่าล่ามของล่ามของในรายการก็คือไมค์พิรัตเป็นคนแปล
ใช่แล้วใช่แล้วพี่ไมค์ก็พูดได้หลายภาษาใช
เออ่แต่ว่าพี่แจ็คเขาบอกเขาแม้เขาจะไม่คนไทยแต่หัวใจเขาเป็นคนไทย
เขาเขาคนไทยเลยค่ะเขาพูดไทยเขาพูดไทยเยอะมาก
พูดไทยชัดกว่าพูดพูดไทยชัดกว่า
ใช่แล้วเขา nice ด้วย nice น่ารักทุกคนรอติดตามดูนะคะสนุกสนุกสนุกจริงสนุกแบบยังไม่ยังไม่ได้ตัดยังสนุกเลย
เออ อ่า feedback มันเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายทำอ่ะหมายถึงตอนถ่ายทำบรรยากาศ
เอ อ ผู้กำกับ พี ดี ของรายการอะค่ะเขาเป็นคนจีนใช่ไหมแล้วทีนี้หนูอยู่เขามาสามปีแล้วเพราะหนูอ่ะ
ตั้งแต่
เออแล้วไงเราประกวดก็จะรู้นิสัยเขาเขาจะเป็นคนที่ยิ้มยากมาก
อ่า
อ่า
ใช่แล้วแบบเราถ่ายรอบล่าสุดไปแล้วแบบ
เราตกใจมะเราตกใจมะ
เยี่ยมยอด ก็ตกใจตกใจแสดงว่ามันเยี่ยมจริงๆอะไร <laughs> แสดงว่ารายการมันผ่านไปได้ดีจริงๆใช่ใช่
จากจากวันนี้ที่เป็นผู้ประกวดว่าวันนี้เป็น mentor ความรู้สึกมันแตกต่างกัน
หนูแตกต่างกันแน่นอน มันไม่ได้มีความกดดันอะไรขนาดนั้น แล้วหนูมา mentor มันไม่ไม่ไม่เชิงเป็น mentor แบบครูจ๋า หนูมาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้กดดันเหมือนกัน ใช่ก็ไปชิลๆตามสไตล์
มัน เรามองเรานั่งตรงนี้เรามองเห็นไหมว่าอันคนไหนคือเราหรือว่าฉันก็เคยยืนตรงนั้นหรือว่า
เออ มีรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนแบบเนี่ยคือ feel ชั้นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเราแต่แต่เราพอจะเห็นได้นะจากจากเอ่อความพยายามของน้องๆอะไรมันจะ shine ออกมาเองว่าแบบเออคนนี้แหละ you are the one อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็มีบ้าง
มีแนะนำไหมหรือว่าอยากจะแนะนำน้องๆไหมว่ามันต้องยังไง
ไม่เอาไม่ bias ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะเรา
เป็นพี่สาวใจดีรักรักน้องทุกคน
แนะนำในฐานะพี่สาวคนหนึ่ง
แนะนำอะไรอ่ะ
แนะนำว่าน้องต้องยังไงหรือต้องฝึกฝนยังไงหรือว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงกับการ
ทุ่มเทยังไง
ต้องไปมู
คุณหนูก็จะบอกน้องตลอดว่าคือเขาจะผิดหวังง่ายเวลาเราไม่ได้เป็น
อ่า
center เราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้ fail หรือว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้เหมาะกับเส้นทางนี้แล้วหรือเปล่า ไม่ได้เดบิวต์จากรายการนี้ชีวิตเราจบแล้วหรือเปล่าหนูก็พยายามจะบอกน้องตลอดว่ามันไม่ใช่มันเพื่อนพี่บางคนไม่ได้เดบิวต์แต่ดังกว่าพี่อีก
นะ
เออเออ <chuckles> ชีวิตเรามันมี
อ่า
มันมีทางไม่เหมือนกันเลยอย่าไปให้แบบรายการนี้มันเป็นจุดจุดที่แบบ stuck
ตัดสินเรา
ถูกต้อง
อ่ามีแนะนำมาว่าต้องไปไหว้ที่ไหนหรือว่ายังไงแต่เพิ่มเติมเพิ่มเติมด้านจิตใจด้านจิตใจ
ใช่เราเราไม่เราไม่ไหว
อ้าวโอ้โหแป๊บนึงเราไม่ไหว้หรือว่ายังไง
ไม่หนูไม่ขนาดนั้น
เราเราเป็น ไม่ถนัดไม่ถนัดแนะนำเออ
ใช่ใช่แนะนำอย่างเดียว
เมน mentor จะมีขึ้นโชว์บนเวทีบ้างไหม
ตอนนอกจากเขาเปิด
บางคนมีค่ะ บางคนมี
พี่พี่ไมค์เพิ่งโชว์ไปใช่ไหม
เหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้
ถามดู
หนูก็ไม่รู้โชว์เหรอไม่ได้โชว์นะ
เราจะมีบ้างไหม mentor ขึ้นโชว์บนเวที
น่าจะมีแหละ ใช
อืมเราเราคิดไว้อย่างว่าถ้าเราขึ้นโชว์เราจะเอาแบบไหน
่ หนูคิดว่าหนูไม่มี <chuckles> คนอื่นน่าจะมี
เอาหนูหนูนั่งอยู่กับข้างข้างล่าง
ใช่
นั่งดูเฉย
นั่งดู
ใช่น่าจะสวยค่ะ ได้
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆติดตามนี่แค่ต้นปีทุกคนก็รู้สึกว่า
ต้นปีปีนี้หนูจะมีงานเยอะแยะมากมาย
ปังอย่างต่อเนื่องแค่นี้ยังเริ่มต้นเดือนสอง
แล้วหมอดูบอกว่าหนูจะปัง
เออ
ค่ะก็ฝากค่ะก็ฝากงานตรุษจีนของทางมหานคร Chinese Festive Market ด้วยนะคะ ของ King Power ค่ะ ก็สามารถมากันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ หนูจะแชร์พลังมังกรให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ
อ
อ๋อ๋เนี่ย
อพี่รับแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าดูเออต้องเล่นละครแล้วล่ะถ้าจะมาเวนี่แล้วว่ะ
ละครต้องเข้าแล้วลูก
ปังไม่ปัง
ไป
ปังแน่นอน
ปัง อ่า
แน่
จริงๆเราอยากเล่นละครมาหมายถึงอ่ะ
เออจริง
เพราะเราเคยเล่นคู่
ได้นะ
เล่น
กันไปแล้วเราก็ไปไงแต่ว่า
ค่ะ
หนังใช่ไหม
เออ
อยากอยากอยากก็เป็นอะไรที่หนูชอบเหมือนกันค่ะ ใช่
อืมพี่ว่าหนูทำได้
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเนเน่
ได้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ยินสักนิดนึงมองสวยๆ
ขาวสุด
หนัก
พี่หนูไม่ได้โม
หนักเลยล่ะค่ะลูก
ไม่มูเลยโอเคพี่เชื่อไม่ได้มู
เนเน่
ไฟสวยมาก โอเค เออ อ่ะพี่แน่หมุนทีนึงค่ะ
หมุนไหวไหมเดี๋ยวหัวหลุดเดี๋ยว
หมุนหมุนไหวไหมลูก หัวหัวหลุดแน่เลยอ่ะ อยากให้หมุนนะหมุนหน่อยหนึ่งได้ไหม
พี่แต่คุยกับหนูวะ พี่คุยกับหนูวะคุยว่า ตามลง
กล้องของงานเขา
ดวงแก้วไงดวงแก้ว
ใช่ใช่
มุมฉันดีมาก
มาพอละ